วันนี้นะครับมาดู 5 เหตุผลดีๆนะครับที่คุณควรจะเล่นเกม Noah's Heart กันครับผม สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมซิก้านะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเหตุผลที่เราควรจะเล่น Noah Heart กันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับ Noah Heart นะครับเป็นเกม Action MMORPG นะครับผมซึ่งเป็นเกมที่น่าจับตามองมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าครับว่าเหตุผลนั้นคืออะไรนะฮะข้อที่ 1 เลยนะครับผมเกมนี้นะครับภาพสวยน่ารักมากๆเลยนะเพราะว่าเกมนี้นะครับได้ทีมผู้พัฒนาเกมนะครับจากเกม Dragon Raja เลยซึ่งถ้าใครเคยเล่นเกม Dragon Raja นะเวอร์ชันใหม่นะไม่ใช่เวอร์ชันเก่านะครับภาพมันจะสวยงามแล้วก็น่ารักมากๆเลยมีความคมเป็นอนิเมะการ์ตูนมากๆเลยนะครับอันนี้นะครับก็คือ footage จากในเกมจริงๆนะครับผมอันนี้เรามาดูกันคร่าวๆเท่าไหร่นะอันนี้เขาจะเขียนว่า real in game footage เลยนะฮะจะเห็นว่าภาพมีความคมนะครับแล้วก็ออกเป็นลายเส้นการ์ตูนนิดๆนะฮะมีความสวยงามดูครับน้ำเป็นน้ำเลยนะฮะหลายๆคนจะคิดว่าเกมนี้อาจจะคล้ายๆ Genshin Impact นะเพราะว่าภาพมันดูเป็นการ์ตูน art แบบนี้แล้วก็เป็นแนว action fighting ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วตัวเกมเนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่ค่อนข้างมากเลยครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่ามันมีอะไรที่แตกต่างแล้วก็ไม่เหมือน Genshin นะเดี๋ยวเราฟังกันไปทีละข้อมาต่อกันด้วยเหตุผลข้อที่2นะครับผมก็คือเกมนี้กระแสดีเป็นที่น่าจับตามองมากๆเลยนะครับในวันแรกนะครับที่เกมเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับมีชาวจีนลงทะเบียนไปถึง 10 ล้าน ID เลยนะซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนั่นแสดงให้เห็นว่าเกมนี้นะครับมีกระแสน่าจับตามองจากทั่วโลกขนาดไหนนะฮะมาต่อกันด้วยเหตุผลข้อที่3นะครับเกมนี้นะครับเป็นเกม mmorpg นะครับไม่ใช่ Action RPG แบบ Genshin ครับคือถ้าใครเคยเล่น Genshin จะรู้ว่าเราจะเป็นตัวเราคนเดียวแล้วเวลาไปลง dungeon ถึงจะเจอเพื่อนใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้จากช่อง Gaming Mobile นะฮะเขาได้แสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยสามารถที่จะปฏิสัมพันธ์หรือว่าเจอกับผู้เล่นคนอื่นๆใน map ได้นะครับแล้วภาพในเกมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะคือสวยมากๆนะครับแล้วยังจะ interact กับคนอื่นได้ด้วยนะครับแบบนี้คือเป็นอีกหนึ่งระดับของ Genshin เลยก็ว่าได้นะหรือว่าจะเป็นการลง dungeon นะครับแบบนี้นะครับก็มีเช่นกันนะแล้วภาพก็ยังสวยน่ารักเช่นเดิมนะครับอาจจะมีทั้งแบบเลือกได้ว่าจะเล่นเป็น mmorpg ข้างนอกหรือว่าจะลงเป็น dungeon ส่วนตัวแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็เหตุผลข้อที่4นะครับก็คือเกมนี้นะครับผมถูกซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วนะโดย PlayPark นะครับผมเขาจะเปิดให้บริการเกมนี้นะครับในเซิร์ฟเวอร์ SEA คือเขาอะไปคว้าลิขสิทธิ์มาแล้วนะ PlayPark เนี่ยไปคว้าลิขสิทธิ์มาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีกำหนดเปิดที่แน่นอนนะครับแต่คือเปิดแน่นะเพราะว่าเขาซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วนั่นเองนะครับผมนี่นะจากข่าวเว็บของ PlayPark เลยนะเขาบอกว่าเขาคว้าสิทธิ์เปิด Noah Heart ในแถบ SEA มาแล้วนะครับผมไอภาพที่เราเห็นเมื่อกี้เป็น CBT ของเซิร์ฟเวอร์ Global นะอันนี้คือ SEA นะ SEA เนี่ยยังไม่เปิดให้ทดสอบนะครับแล้วก็ยังไม่ได้เปิดเล่นนะแต่คือมาแน่นะครับนี่นะรายละเอียดที่เขาให้ไว้นะครับนี่นะผู้พัฒนาก็คือบริษัทอาคาซอเกมนะครับคือผู้สร้าง Dragon Raja Mobile อย่างที่ผมบอกนะว่าภาพมันสวยขนาดไหนนะครับแล้วก็มีผู้ลงทะเบียนล่วงหน้าในประเทศจีนสูงถึง 10 ล้าน ID ภายในวันแรกเลยนะครับผมส่วนภาพในเกมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะหรือว่าจะเป็นวิดีโอ footage ช่วง CBT ที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับก็จะเห็นแล้วว่าเกมนี้มีความภาพสวยภาพน่ารักขนาดไหนนะครับที่สำคัญเลยเป็น cross platform อีกด้วยนะสามารถเล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็ PC นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเกมนี้เนี่ยควรอย่างยิ่งนะครับที่จะไปเล่นนะครับแล้วก็มาถึงข้อที่5นะครับเกมนี้นะจะเปิดให้บริการเซิร์ฟเวอร์ global ในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้แล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าเดี๋ยวบ้านเราเนี่ยจะเปิด CBT แล้วก็เปิดจริงอีกทีนึงเมื่อไหร่ไม่รู้นะเพราะว่า PlayPark เขาคว้าลิขสิทธิ์มาแล้วแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยจะเปิดแล้วนะครับในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้แล้วก็มีการ CBT ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ปักหมุดคลิปแล้วกันนะฮะสามารถที่จะไปลงทะเบียนเล่นกันได้นะครับยอดลงทะเบียนอย่างนี้นะครับผมเขาก็จะเขียนไว้แล้วว่ารางวัลในการลงทะเบียนแต่ละยอดเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับตอนนี้เกมยังไม่เปิดก็ไม่รู้นะมันทำอะไรได้บ้างส่วนใหญ่ก็เป็นแฟชั่นกับของอัปเกรดตัวละครอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นหน้าตาตัวละครต่างๆในเกมนะครับผมอันนี้น่าจะใช้ระบบเดียวกับเกนชินก็คือมีตัวละครหลักอยู่แล้วเราก็ไปเปิดหามานะครับตัวนี้ชื่อฮิวช์นะครับผมตัวนี้ชื่อยูเรียนตัวนี้ชื่ออาเทียนอันนี้เคชนะครับอันนี้คัมมี่อันนี้น้องเอฟน้องโนอาเรียกน้องได้ไหมน้องแหละฮะแล้วก็น้องเชียรี่นะฮะก็มีตัวละครหลักๆอยู่ประมาณเท่านี้นะเดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆน่าจะมีการอัปเดตตัวละครใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะอารมณ์แบบเกนชินนะฮะเดี๋ยวมาดูระบบเด่นๆของเขาซะหน่อยนะครับที่เขาโฆษณาไว้ที่หน้าเว็บนะครับผมนี่เลยครับเขาโฆษณาว่า borderless map นะ borderless map เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นมาตรฐานใหม่ของเกมเก็บเลเวลแล้วเห็นครั้งแรกในเกมแบบสมัยยุค BDO เมื่อสัก 2-3 ปีก่อนอะไรประมาณนี้นะครับพูดง่ายๆคือเกมจะไม่มีการโหลด map ครับทุกครั้งที่คุณเดินไปไหนมาไหนในเกมมันจะโหลดฉากไว้ล่วงหน้ารอโดยอัตโนมัติเลยเพราะฉะนั้นเกมก็จะไม่มีการโหลด map ให้เสียเวลาเลยครับคุณสามารถที่จะเล่นไปได้อย่างลื่นไหลเลยยกเว้นเวลา warp เข้า dungeon อะไรแบบนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเดินใน map ทั่วไปเนี่ยจะไม่มีการโหลด map หรือว่าอะไรเลยนะเกมจะโหลดให้เลยนะครับแล้วก็พวกระบบการแต่งตัวละครแบบหลากหลายอะไรอย่างนี้ก็เป็นมาตรฐานของเกมยุคนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เขาบอกอันนี้เราสามารถที่จะจัด Phantom Squad ของเราขึ้นมาเองได้นะซึ่งเราจะทำการจัดทีมขึ้นมาได้อะพูดง่ายๆอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นทีมสู้กับเพื่อนหรือว่าเป็นทีมสู้กับ NPC เหมือนตัวละครเราเป็นตัวละครหลักเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้มีตัวละครอยู่ประมาณสัก 7-8 ตัวใช่ไหมครับแต่ว่าตัวละครที่เราเห็นใน CBT อ่ะมันหน้าตาคล้ายๆกันหมดเป็นเสื้อเหลืองเหมือนกันหมดผมก็เลยอาจจะยังตั้งทฤษฎีไว้ว่าตัวเราเนี่ยอาจจะเป็นตัวเสื้อเหลืองนั่นแหละแต่ว่าไอตัวที่มันเป็นตัวละครพิเศษอะไรพวกนี้อาจจะเป็นตัวที่มาช่วยเราใน dungeon อะไรก็เป็นไปได้นะครับยังไงเดี๋ยวรอดูเกมเปิดจริงอีกทีหนึ่งแล้วก็อันนี้นะครับผมเป็นการเก็บสะสมวัตถุดิบต่างๆนะครับอันนี้น่าจะเป็นอารมณ์แบบระบบ life skill อะไรประมาณนี้นะก็สามารถที่จะไปเก็บพวกดอกไม้พวกของอะไรต่างๆมา craft ของได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักของเกม MMO นะจะต้องมี life skill แบบนี้แล้วก็อันนี้คือจำลองชีวิตจริงนะฮะเขาบอกว่าเราต้องไปเจอเพื่อนใหม่ๆแล้วก็สำรวจโลกไปด้วยกันอะไรประมาณนี้อันนี้น่าจะเป็นแบบพื้นฐานของเกมอยู่แล้วนะฮะแล้วก็อันนี้ก็คือสุดท้ายเลยนะเขาบอกว่า Intense Combat ก็คือการต่อสู้ที่ดุเดือดแล้วก็ตื่นเต้นนะท้าทาย dungeon ไปกับทีมของคุณอันนี้ก็น่าจะเป็นการลง dungeon กับเพื่อนๆอะไรประมาณนี้เกมสมัยนี้ผมว่าชอบสไตล์ที่มันแบบลง dungeon กับเพื่อนๆได้นะก็น่าจะสนุกเลยแหละเป็นยังไงบ้างครับผมกับ 5 เหตุผลนะฮะที่คุณควรจะเล่น Noah Heart นะครับใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟ global ก่อนนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ลงทะเบียนไว้ให้นะครับแล้วก็ไปเล่นกันวันที่ 28 กรกฎาคมนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะรอเล่นเซิร์ฟ SEA นะครับก็คาดว่าอีกไม่นานหรอกเพราะว่า PlayPark เขาคว้าลิขสิทธิ์มาแล้วครับผมเดี๋ยวยังไงไปลองเล่นกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย